อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมช่างหนูจากคลินตันครับในช่วงหน้าฝนที่ฝนตกทุกวันนะครับบ้านไหนที่ไม่ได้ยกระดับ หรืออยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำมีโอกาสสูงมากครับที่น้ำจะไหลเข้าบ้าน และถ้าปล่อยไว้นานๆของในบ้านอาจเสียหาย พื้นบวมเครื่องใช้ไฟฟ้าโดนน้ำได้ครับวันนี้ผมจึงอยากมาแนะนำปั๊มแช่ขนาดเล็กที่ควรมีติดบ้านไว้ครับนอกจากใช้สูบน้ำท่วมแล้ว ยังใช้งานในโอกาสอื่นๆได้อีกด้วย เช่นบ่อปลาสระว่ายน้ำครับวันนี้มีแนะนำทั้งหมด สาม รุ่นครับก็เป็น สาม รุ่นนะครับเป็นปั๊มแช่พลาสติกจากคลินตันนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น ซี บี เอส พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น ซี บี เอส พี สองห้าศูนย์ นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น เอส พี สองห้าศูนย์ เอ เอส นะครับจะเป็นระบบลูกลอยนะครับทั้งหมดก็ทำจากวัสดุพลาสติกนะครับเกรดพรีเมียมนะครับน้ำหนักเบามากครับตัวนี้ก่อนนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นระบบลูกลอยนะครับตัวนี้ก็ใช้ท่อขนาดได้ถึงสองท่อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งนิ้วนะครับตัวนี้ก็หมุนออกมานะครับก็สามารถต่อเข้ากับ พี วี ซี หรือสายยางสองนิ้วได้เลยนะครับเป็นระบบสวิงนะครับก็คือปรับทิศทางตามลักษณะโครงสร้างของงานได้เลยนะครับเหมือนกันครับสองตัวนี้ก็สองรุ่นนี้เหมือนกันทุกอย่างนะครับยกเว้นระบบตัวนี้ก็จะเป็นลูกลอยนะครับ การที่มีลูกลอยจะจะช่วยในในเรื่องของป้องกันการรันไดได้นะครับก็คือเวลาน้ำน้ำสูงก็ตัวนี้ปั๊มก็จะทำงานนะครับเวลาน้ำลดตัวนี้ก็ปั๊มจะหยุดทำงานนะครับอ่าก็เป็นการป้องกันการรันไดนะครับอ่าด้วยความที่สองรุ่นนี้นะครับใส่ท่อได้ค่อนข้างใหญ่นะครับอ่าก็เป็นที่นิยมนะครับสูบในบ่อปลาแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับตัวนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับทั้งสองรุ่นนี้ก็วัตต์เท่ากันเลยก็สำหรับรุ่นที่เล็กลงมาหน่อยนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นเล็กกระทัดรัดนะครับก็ต่อสายยางหนึ่งนิ้วแล้วก็หกหุ่นได้นะครับตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่สองร้อยวัตต์นะครับ ก่อนใช้งานทุกครั้งครับปั๊มแช่ทุกๆรุ่นนะครับก็ผมก็แนะนำนะครับตรวจสอบพวกนี้ระบบสายไฟเนี่ยพวกนี้ก็มีความละเอียดมากนะครับเรารู้ว่ามีการฉีกขาดหรือเปล่านะครับหรือถ้าเราไปเก็บจะมีนูนกัดแทะก็ได้นะครับอาจจะมีการฉีกขาดเวลาไปใช้นะอาจจะทำให้ไฟรั่วลงกาวได้นะครับตัวนี้อันตรายมากครับตัวนี้เช็คก็เช็คให้ดีก่อนนะครับระบบสายไฟเนี่ยสำคัญมากครับถ้าหากในกรณีสูบน้ำท่วมเสร็จนะครับภายในบ้านนะครับเราก็ควรตรวจเช็คความเรียบร้อยภายในบ้านก่อนนะครับว่ามีการรั่วซึมของไฟฟ้านะหรือเปล่านะครับถ้าลูกค้าไม่มั่นใจก็สามารถเรียกช่างไปตรวจสอบได้นะครับปลอดภัยก่อนการใช้งานนะครับสรุปง่ายๆเลยครับถ้าหากคุณอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมหรือว่าเคยมีน้ำขังภายในบ้านปั๊มแช่ขนาดเล็กอย่างสามรุ่นนี้ผมก็แนะนำให้มีติดบ้านไว้นะครับเพราะเวลาฉุกเฉินไม่มีเวลาไปหาซื้อแน่นอนครับแถมยังใช้งานอื่นได้อีกด้วยนะครับมีไว้ก่อนอุ่นใจกว่าเยอะครับถ้าหากมีข้อสงสัยเรื่องการใช้งานก็ติดต่อแอดมินคลินตันได้เลยครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เลือกซื้อสินค้าจากคลินตันได้เลยวันนี้บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คลินตัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอดไลน์ แอท คลินตันปั๊ม เพื่อปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจากเราได้เลยค่ะ